สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน <laughs> สภาพสภาพตื่นนอนค่ะพี่น้อง อ่า มื้อนี้เนาะ อันมีอันสิพาไปเฮ็ดภารกิจหยัง <laughs> เบิ่งสภาพตื่นนอนมื้อนี้อันจะพาออกไปเก็บ บักแตงโม เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแห้งแห้ง ก็ ย่านมันนาบางโตมันย่านมันเน่ามันหยังเนาะ จะพาเอาไปเก็บมามันมีหลายหน่วยอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ สิพาไปเก็บ ตัดว่านหางจระเข้นี่มามัดผมเนาะค่ะพี่น้อง มาอันล้างๆแล้วเฮ็ดดีๆแล้วมัดผมเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเลย เฮาสิไปเฮ็ดหยังก่อนอันดับแรก ลูกสาวมาบ่เติมน้ำมัน โอ้กระทะ โอ้ยาย ดอกบัวดอกบัว เดี๋ยวกลับบ้านค่ะจังน้อยค่ะไป ไปเอา แล้วก็ ไป ไปป่าอย่างเนาะ ป่าอย่างก็เพิ่น ไปเอาบักแตงโมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หน่วยข้างในเดี๋ยวจะเพิ่งเก็บกัน ไปเก็บออกมาเพราะว่าฝนตกแล้วก็ย้านมันนั่นเนาะ ย้านมันเน่ามันเปื่อยเนาะฝนสองหน่วย สองหน่วยสองหน่วยทางใน เฮ้ย หน่วยหน่อยนั่นนึงไป ป้าไปข้างบนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้างบน อะละโอ้ยอันต้องไปเอามีดกันนะ เอามีดกันมึงเนี่ย ฝนตกลูกมันเหรอคะพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวพาไปเก็บ มึงเนี่ย <laughs> ไปค่ะไปเก็บแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม หุ่นหน่วยหนึ่ง เก็บออกเลย เดี๋ยวมันจะเน่าทิ้งไม่ได้กิน เก็บออกเลยค่ะเก็บออกเลย สุกบ่สุกแม่ก็ต้องเก็บละเด้อ ไป หน่วยที่สองนี่ หน่วยหน่อย หน่วยหน่อยเนาะสิได้เก็บบ่เนาะหน่วยหน่อยเนาะ ข้างในเก็บสองหน่วยก่อน เนี่ย มันยังหน่อยหน่อยอยู่ อ่ะต้นไม้เริ่มเขียวฝนตกเมื่อวาน แล้วเป็นเมืองหน่วยฝนสิพ่อเก็บบ่อีกหน่วยหนึ่งเนาะ ค่ะพี่น้องสรุปก็คือว่า อันน่ะ อันในต่างกล่องไว้เนี่ยอันก็ลืมเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันก็เลยอ่ะ อันลืมแล้วอันก็เลย เก็บแตงโมได้ทั้งหมดสี่หน่วยเนาะอ่าข้างในอ่ะยายเก็บออกสองหน่วยแล้วอันก็ไปเก็บข้างนอกสองหน่วยเนาะอันก็เลยอ่าเอา กล่องเลยก็ถ่ายถ่ายวิดีโอไปเลยหันบางยาวเป็นชั่วโมงกว่าอันก็ไปส่งยายเอาปักแตงโมไปส่งยายกับถั่วตำเนาะค่ะก็แบ่งคนละสองหน่วยเนาะข้างในหน่วยใหญ่ๆน่ะก็ได้ ได้อ่าได้สองหน่วยเนาะยายเก็บออกเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันแก่แล้วเนาะเอาไปป่าอยู่บ้านทวดเนาะพอดีอันลืมเอาโทรศัพท์ไปตั้งกล่องไว้หลังสวนบักโดนหนึ่งเนาะค่ะอันก็ตัดวิดีโอออกเนาะเพราะว่ามันโดนแห้งจอแบตเตอรี่โทรศัพท์อันมันเหมือนเนาะค่ะพี่น้อง อ่านี่นะอันที่ป้าเขาไปเมืองหมักแตงโมที่อันเอาไว้สองหน่วยเนาะอันเอาหน่วยใหญ่สองหน่วยน่ะ อ่าให้ทวด กับแม่เนาะแต่อันก็เอาไว้สองหน่วยเพราะว่าเขาเก็บออกสี่หน่วยเนาะค่ะ เนี่ย แตงโมเกิดเองนั่นแหละค่ะพี่น้องเนี่ย นี่นี่ตัวนี้นี่ที่ทางในเนาะ หน่วยหนึ่งอีกหน่วยบางใหญ่หนึ่งก็ให้ทวดกับแม่ อันนี้ก็หน่วยข้างนอก อันนี้ก็ตัวหน่วยใหญ่นะหน่วยใหญ่กว่านะให้ทวดกับแม่เนาะ เพิ่นว่าทวดเรามากินกับเขาเนาะ อันนี้ก็เนี่ยก็เก็บมาไว้ไปเถอะเดี๋ยวเอาไว้จากสามสี่มื้อยังค่อยพาเนาะ แต่จริงนะ เฮาก็ได้กินหลายหน่วยแล้วแหละค่ะพี่น้องบักแตงโมที่เกิดเองเนาะอันก็เอาในไปบ้านไว้ อ่าเอาไปทิ้งไว้ข้างหลังเนาะมันก็เกิดเองเนาะเพราะว่าดินมันงามเนาะ เฮาก็บ่ได้ใส่หยังเลยบักแตงโมปลอดสารแหละค่ะพี่น้อง เอาค่ะ พบกันวิดีโอหน้ารักษาสุขภาพค่ะบ๊ายบาย